สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านทุกคนนะคะ คลิปนี้ก็มาพบมาเจอกับเซียนสองนะคะ ช่วงสายๆนิดนึงนะคะ <laughs> สายนิดนึงห่วมจะเที่ยงแล้วคุณพ่อคุณแม่นะคะ มื้อนี้กะ เป็นวันเสาร์เนาะวันเสาร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกหก นะคะ อีกบ่กี่มื้อก็จะฮอดเลขรัฐบาลไทยแล้วคุณพ่อคุณแม่ มื้อนี้สิบสี่ มื้อสิบห้า สิบหกเลขออกแล้วนะคะไก่มือไก่เว้นเขามาเรื่อยๆนะคะเซียนซองกะ ยังนำเสนอแนวทางให้คุณพ่อคุณแม่ยังบ่ครบอยู่นะคะแต่ว่าคิดว่าสองมือนี่ละก่อนเลขออกนี่ละเซียนซองจะตามให้ทุกสำนักเลยนะคะล่อของผู้ใดอยู่นะคะถ้าติดตามไว้ให้ดีๆนะคะห้ามพลาดเด็ดขาด บ่ว่าจะเป็นแนวทางของผู้ใดนะคะถ้าเกิดว่าทางช่องบุญนำโชคแจ้งเตือนคุณพ่อคุณแม่ก็อย่าลืมกดเข้ามาเบิ่งกันเนาะเดี๋ยวจะพลาดแนวทางดีๆกันนะคะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนซองกายังเห็นคอมเมนต์หลายคอมเมนต์เนาะถามกันเข้ามาว่า อ่าขอเลขดับพ่อเมืองกาญแน่นะคะเลขดับพ่อเมืองกาญลงไปนะคะแม่คือหาบ่เห็นนะคะได้ลงในนำเสนอไปนะคะสำหรับแนวทางของพ่อเมืองกาญเนาะคือจังทุกๆงวดคุณพ่อคุณแม่ เลขออกปุ๊บบ่เกินสองมือนะคะทางเซียนซองกะจะนำเสนอสำหรับแนวทางเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะเก่าหางอันตรายกะจะนำเสนอต้นต้นงวดเลยนะคะแล้วก็ อ่าสำหรับ แนวทางนะคะเลขไม่มีโพนะคะงวดนี้นะคะกะฝากแจ้งข่าวแน่จักหน่อยเนาะ ก็ได้ถามพ่อเมืองกาญแล้วนะคะแต่ว่าพ่อเมืองกาญบอกว่ายังบ่อยากปล่อยนะคะขอหยุดพักไว้ก่อนสำหรับสูตรบอมี่โพนะคะดับบนล่างนะคะ ยังบออ่ายังบ่อยากนำเสนอนะคะให้ เอฟ ซี เอาแค่ สูตรลักนี้ไปก่อนนะคะ ดับตรงล่างนี่ละ อันที่เอาอยู่ดีๆนี่เอาอันนี้ก็พ่อแล้วละว่าสั่นพ่อว่านะจังใดกะถ้าพ่อเพิ่นว่าจังใดก็ต้องตามนั่นนะคะอ่าคลิปนี้ก็ถือโอกาสมาทวนละกันเนาะคุณพ่อคุณแม่เพราะว่าหลายท่านหลายคนก็ยังบ่เห็นนะคะสำหรับเก่าหางอันตรายคือจังที่เซียนซองเว้าไปบางหันนี่ละที่จริงลงให้ตั้งแต่ ต้นงวดต่องวดแล้วนะคะแต่ เอฟ ซี บางท่านก็เพิ่งจะเข้ามาหาแนวทางนะคะช่วงกลางๆงวดแน่หรือว่าอ่าท้ายๆงวดแน่นะคะก็เลยอาจจะบ่เห็นคลิปตั้งแต่ต่องวดนะคะต้นๆงวดอาจจะหาคลิปบ่เจออหย่างจังสินะคะเซียนซองก็เลยถือโอกาสมาทวนให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งกันเนาะสำหรับเลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะดับตัวตรงล่างนะคะเก้าหางอันตราย อย่าลิเข้าไปแตะเข้าไปจับเด็ดขาดว่าสั่นอ่าอันนี้ก็เป็นคอนเซปต์เพิ่นซื้อดอกคุณพ่อคุณแม่นะ <laughs> อ่ะมาเว้าหลายใหญ่ห้างนะคะเฮาเบิ่งเก้าหางในงวดนี้กันดีกว่าเนาะ เลขดับตรงล่างพ่อเมืองกาญนะคะประจำงวดวันที่สิบหกตุลาคมสองห้าหกหกนะคะ งวดนี้ที่พ่อให้มานะคะก็มี เจ็ดเก้า แปดสอง เก้าห้า ศูนย์แปด หนึ่งหนึ่ง สองสี่ สามเจ็ด สี่ศูนย์ แล้วก็ห้าสามค่ะ อ่า มีเจ็ดเก้าแปดสอง เก้าห้า ศูนย์แปด หนึ่งหนึ่ง สองสี่ สามเจ็ด สี่ศูนย์แล้วก็ห้าสามคุณพ่อคุณแม่ สวยงามตามท้องเรื่องเหมือนเดิมนะคะ พ่อเมืองกาญไหมาย่ำได้กับมีแต่โตงามๆไม่เฮาได้ตัดสินใจยากทะดี พ่อเมืองกาญก็ได้เออจังซะ <laughs> เลยสิไปโจมให้พ่อจ้อยโอ้ยบอกนัวหัวมวนซื้อดอกคุณพ่อคุณแม่อ่ะนี่นะคะ เก้าหางที่เซียนสองอ่านไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ เน้นย้ำอีกจักหน่อยเนาะ ดับตัวตรงล่างเท่านั้นนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ เลขดับตรงล่างนะคะดับตัวตรงล่างเท่านั้นนะคะถ้าผู้ใดมักในเลขเก้าหางนี่นะคะไปบนได้นะคะ บนนี่โตตรงโตกลับไปได้นะคะแต่ว่าล่างนี่ สมมุติว่ามักเจ็ดเก้าเนาะ กับเปลี่ยนเป็นเก้าเจ็ดซะจังสินะคะคุณพ่อคุณแม่ อ่า เดี๋ยวเซนสองทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะก็มีเจ็ดเก้ามีแปดสอง มีเก้าห้า ศูนย์แปด หนึ่งหนึ่ง สองสี่ สามเจ็ด สี่ศูนย์ ห้าสามค่ะ อ่าแคปหน้าจอไว้นะคะ เอาไปประกอบการตัดสินใจเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะ อ่า คือเก่านะคะเป็นเลขดับกะจริงเนาะคุณพ่อคุณแม่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะพ่อเมืองกาญเพิ่นกะ เอามาให้เป็นแนวทางซื่อๆนะคะถ้าผู้ใดเบิ่งตัวเลขแล้วนะคะคิดว่าในงวดนี้เก้าหางนี่ คือสิเอาบ่อยู่นะคะคุณพ่อคุณแม่ก็ไปเลือกไปหยิบไปจับก็ได้คือเก่านะคะ นี่เนาะหรือว่า ถ้ามักแห้งแห้งนะคะแต่ว่าก็ยังเชื่อพ่อเมืองกาญอยู่นะคะ เจ็ดเก้านี่เป็นตามาลางอยู่ดิแต่ว่ากะใจนึงกะ เชื่อพ่อเมืองกาญอยู่นะคะกะติดไว้ จักหน่อยเนาะคุณพ่อคุณแม่นะคะบ่ต้องอัดเต็มสูบจังสินะ อ่าอ่ะ ชัดเจนนะคะสำหรับเลขเก้าหางอันตรายของพ่อเมืองกาญในงวดนี้นะคะ ลองพิจารณาเบิงนะคะ คุณพ่อคุณแม่ ถ้าผู้ใดเห็นว่ามีประโยชน์นะคะ คิดว่างวดนี้พ่อจะเอาอยู่กะ เอาไปซอยประหยัดงบนะคะ สูตรเลขดับนี้นะคะเซียนซองจะเว้า ตลอดเลยนะคะ ว่าที่พ่อปล่อยมานี่หรือทางช่องเอามานำเสนอนะคะ อยากให้ เอฟ ซี นะคะ เอาไป ซอยประหยัดงบในการลงทุนในแต่ละงวดนะคะ บางท่านหลายท่านหลายคนกะคอมเมนต์มาบอกว่า โอ้ยบ่เอาดอกเลขดับน่ะ อยากได้เลขที่มันถือขนาเลขดับนะบ่อยากได้นะคะ แสดงว่า มองบ่เห็นเนาะมองบ่เห็นประโยชน์นะคะ ที่จริงแล้ว ที่ เอฟ ซี ถามบางคนที่ถามเขามาอยากได้แนวทางไปนี่ คือเพิ่นเบิ่งแล้วนะคะ เป็นประโยชน์เอาไปซอยประหยัดงบได้จังสินะคะเซนซองก็เลยยังนำเสนออยู่นะคะ คอมเมนต์หลายคอมเมนต์เหลือเกินนะคะ ว่าบ่อยากได้เลขดับ อยากได้เลขที่มันถือนะคะเซนซองกับเศร้านำเสนอบ่ได้คุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าก็ยังมีคนรอนะคะ มีคนถาอยู่เนาะอะสำหรับแนวทางของพ่อเมืองกาญในงวดนี้ก็คลิปนี้ก็ถือว่ามาเตือนความจำนะคะ มาทวนให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ หามีคนลืมไปแล้วนะคะ หรืออาจจะแคปหน้าจอไว้แล้ว เผลอไปกดลบ หรืออาจจะจดไว้แล้วหากระดาษบ่เจอนะคะเซียนซองก็เลยมาทวนให้ฟังอีกรอบนึงเนาะคุณพ่อคุณแม่จะได้เอาไปประกอบการตัดสินใจได้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเซียนซองก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะท้ายคลิปก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้นะคะ คอยกดไลค์กดแชร์นะคะ มาเป็นกำลังใจให้กันนะคะ บอกไว้เลยว่าแอบกระซิบก่อนนะคะ มื้อนี้ บอกเลยว่าห้ามพลาด จากช่องบุญนำโชคเด็ดขาด เอฟ ซี รอแนวทางของพ่อเถียงนาเฮียนเป็นว่าค่ะ มือนี้เซียนซองบอกได้เลยว่า ที่เด็ดแน่นอนนะคะ ดึงโตบุญนำโชคมาได้แล้วนะคะ และที่สำคัญ พ่อฝันแล้วคุณพ่อคุณแม่ ห้ามนี้จากหน้าจอช่องบุญนำโชคเด็ดขาดนะคะอ่ะคลิปนี้นะคะเจนสองต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ